สวัสดีครับ ผมก๊อตครับ วันนี้จะพามาดูชุดโปรโมชั่น 45,000 บาท ชุดนี้ติดตั้งทุกวันเลยนะครับ ขายดีมาก ตู้ไม้หลังเบาะครับ GJ 10 นิ้ว ดังมันนั่งสบาย เสียงแหลมกาวซีโร่ 4 นิ้ว ติดตั้งตำแหน่งหูช้างครับ ฟังดีทั้งในและนอกรถ ไม่ต้องไปเจาะประตูให้มัน เละเทะนะครับ ติดตำแหน่งนี้ ทั้งสวยและเสียงดี ฟังได้ดีทั้งในและนอกรถ แผงประตูครับ เปิดหน้าลำโพง 8 นิ้ว เรียบหรูดูดี สไตล์เราเลยครับ ChainatSound คันนี้ใช้ DSP Rebec นะครับ คุมระบบเสียง วัยรุ่นยุคใหม่ต้อง DSP ครับ ลองมาฟังดู
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนที่คิดถึงคนจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พากันแยก แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง ผ่านไปกี่ปียังไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอ ไม่ได้อยู่ ก็อยากจะกอดเธอ แล้วก็บอกเป็นครั้งสุดท้ายหาได้ก่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันหากมีทางนั้นที่จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เป็นของธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอก ตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ คิดถึงมากไปว่าคิดถึงภาพวันวานที่เคยได้กอดที่เคยได้บอกเธอว่ารักก่อนนอน และเธอก็บอกอยากให้ได้นิทานก่อนนอนรูปถ่ายผมไม่เคยลบไม่เคยหายจำได้ทุกสิ่งแค่ไม่พูดและไม่ฉายถ้าขอโอกาสนี้ก็คงจะไม่ทันเพราะทุกวันเธอมีเขาอยู่ตลอดจนสลายเสียดายทุกเวลาที่ผ่านกัน เห็นแต่ภาพเธอยืนร้องไห้กลางฝนจนตำตาเราไม่ธรรมดาเพราะว่าสูงส่งเกินเอื้อมนางฟ้าคนจะคู่เทวดาผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้บินอยู่บนฟ้าแต่ว่าใจก็รักเธอมากมากเกินพรรณนามีโอกาสได้เลยวันเหมือนที่บอกมันจะลายังก็เชื่ออยู่เสมอว่าจะวนกลับมาจะมี time machine แต่ว่าผมก็ไม่ได้เทพแบบ Lightning McQueen แต่มันจะไม่ชอบว่าใจผมแอคซีนแม้แค่เด็กหัวเกรียนทำทรงแอคลีนอยากย้อนเวลากลับไปก่อนจะเลิกผมจะไม่ยอมให้เธอไปแม้แต่ครั้งเดียวตอนที่ทะเลาะผมผิดเองเป็นคนเริ่ม หากมี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลา
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 083-075-7744 ก๊อตครับผม สวัสดีครับ
ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ หากมี